ทักทายสบายดีเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องมือใหม่ไลฟ์สดคือเก่า ทักทายสบายดีเด้อ ทักทายสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ ทักทายสบายดี คือเงียบแต่ละทิศใกล้สิสิ้นเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยร้านก็เงียบกริบเลย ทักทายสบายดีเด้อเข้ามาแล้ว พูดคุยกันได้เงียบพี่น้องสิ้นเดือน เอาว่าแต่สิอยู่ไสเด้อ ทุกบ่อนเลยเงียบช่วงนี้ วันนี้มีเรื่องมาเล่าสู่ฟัง สบายดีเด้อ วันนี้มีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟังประเด็นที่ว่าร้อนแรงเนาะช่วงนี้ ก็คือ ลาวเนาะ ช่วงนี้คือลาวแบบเดือดแรงพี่น้อง ออกข่าวทุกช่องเลย สบายดี คือบ่ว่าสิเป็นช่องต่างประเทศช่องใดก็คือว่าออกเบิดเนาะ คือว่าโด่งดังสุดยอดเลย แต่ว่าทางการเมืองลาวคือว่าเงียบกริบเลย ปิดแน่นเลยข่าวแบบบ่มีข่าวบ่มีตอบโต้ ขนาดนักข่าวลาวยังบ่ได้เอาออกข่าวเนาะ แต่ต่างประเทศเพิ่นรู้เพิ่นก็เอาออกข่าว เรื่องเหล้าปลอมเนาะมีสารเมทานอลหยังสักอย่างนี่แหละ ตอนนี้เสียชีวิตแล้ว สี่ สี่คนน่ะเนาะ เป็นชาวต่างชาติเบิด แบบเพิ่นก็บ่ออกมาชี้แจงนะ เว้าไปได้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่คือในประเทศเพื่อนบ้านเราเนาะ สามารถฟ้องร้องกันได้ ประเทศลาวนี่อย่าแล้วหายทีละคนทีละคนโลดแหล้ว ถ้าไปลุกสู้เพิ่นบ่ได้นะ เข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกันได้เด้อเพื่อนๆทุกคนพ่อแม่พี่น้องอาวอา หลายคนก็คงสิได้เห็นข่าวเนาะ บ่ว่าจะสิเป็นช่องใด ช่องดังๆดังคือออกเบิดเลย ยอมใจเนาะ เอาหยังเฮ็ดใจโลดแนวนี้ เสียภาพพจน์การท่องเที่ยวเบิด แล้วก็บ่ออกมาชี้แจงเนาะว่าเป็นญ้อนสาเหตุแนวใด เกิดจากคอลลาเจนบ่เกิดจากเหล้าบ่หยังก็บ่ค่อยออกมาว่าแถลงข่าวเนาะ ถ้าเป็นประเทศเพื่อนบ้านนี่เขาบ่รอปานนี้แล้วเขาว่าออกมาแล้วปานนี้ ถ้าเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานี่ อ่าสมมุติอย่างประเทศไทยนี่ข่าวเห็นบ่คือห้าหกศพเบิ่งหนึ่งเนาะเขาเจ้าก็ออกมาแบบ ผู้ต้นปลายสาเหตุว่าเป็นญ้อนหยังญ้อนหยังเป็นวางยาหยังเขาก็รู้เบิดเนาะ ยอมรับและชมเชยเก่งหลาย ตอนนี้เราบ่ทันได้มีการเคลื่อนไหวหยังเลย ขนาดเฮ็ดทำเฮ็ดข่าวมีแต่ช่องนอกเขาเจ้าไปเอาออกข่าว เข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกันได้เด้อพี่น้องเบิดซุผู้ซุคน ที่เข้ามาเบิ่งให้กำลังใจเนาะกดไลค์กดแชร์ มือใหม่กำลังไลฟ์สดนี่ ถ้าประเด็นมันเกิดขึ้นแบบนี้เราก็ต้องแบบเด้งเนาะ คันคือเป็นประเทศเพื่อนบ้านเขาสิเด้ง เออ ค้นหาสืบต้นปลายสาเหตุว่าเป็นนำหยัง เออ ก็แม่นอยู่ประเทศลาวแต่ว่าผลิตภัณฑ์มันอาจสิบ่แม่นของลาวมันสิเป็นของนำเข้าจากเวียดนามจากจีนจั่งซี้เนาะ มันเป็นเหล้าเถื่อนเหล้าปลอม เข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกันได้เด้อพี่น้อง เว้าไปได้ก็บ่หานแน่เนาะ เว้าไปได้นี่ก็โดนแล้วเดะบ่คือประเทศไทยพู้นใด ล้อเลียนรัฐบาลยังบ่ได้เนาะ สบายดีเด้อ